ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับพามาชมนะครับ ตรงนี้เป็นหาดเตยงามนะครับ อยู่ในเขตทหารครับ อยู่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ หาดตรงนี้สวยมากครับน้ำใสครับ สามารถเข้ามา เล่นน้ำหรือมาเที่ยวชมได้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ เข้ามาได้ฟรีเลยนะครับ หาดตรงนี้ นี่ครับ นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะครับ มีตรงจุดนี้นะครับเขาจะสามารถปูเสื่อปูสาดพักผ่อนหย่อนใจกันได้นะครับ เอาเก้าอี้ ปิกนิกมากางได้ครับ มีร่มเงาครับตรงจุดนี้ ด้านนู้นจะเป็นลานจอดรถนะครับ จอดรถได้เยอะเลยครับ กว้างขวางครับ น้องๆหนูๆนะครับ มาเล่นน้ำกันเยอะเลยครับ หาดตรงนี้น้ำจะใสมากเลยนะครับ เพราะอยู่ในเขตทหารแล้วก็สะอาดด้วยครับ นี่ครับ น้ำตรงนี้นะครับ ไปตรงนี้ไม่ลึกนะครับ ไม่ลึกมันเป็นพื้นทรายเสมอกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือน้ำมันขึ้น นะครับ ใสครับใส ถ้าน้ำมันลงนะครับ มันจะลงไปจนถึงนนครับเกาะเล็ก ๆ นั่นเขาเรียกว่าเกาะไก่เตี้ยนะครับ เกาะตรงนั้นนะครับ น้ำมันจะแห้งจนถึงเลยครับ สามารถเดินไปจนถึงเกาะได้เลยครับ สมัยก่อนเขาให้ขึ้นเกาะได้ แต่สมัยเนี้ยเดินไปถึงได้ แต่ห้ามขึ้นไปบนเกาะนะครับ เพราะว่าเขาอนุรักษ์ไว้ไม่ให้ขึ้นบนเกาะครับ นี่ครับ สวยครับสวยมากครับ ยังไงก็พาลูกหลานมาเที่ยวชมได้นะครับ รับรองว่าสวยแน่นอนครับ ตรงนี้เขาเข้ามาปูเสื่อปูสาดกันนอนได้นะครับ นี่ช่วงน้ำขึ้นนะครับ ถ้าน้ำลงมันจะ ลงไปไกลกว่านี้อีกนะครับ สวยครับสวยน่ามาเที่ยวชมได้อยู่ครับ นี่ครับ น้ำก็ไม่ลึกครับ ช่วงน้ำขึ้นก็จะเต็มฝั่งอย่างนี้ครับ ช่วงน้ำลงก็จะไปไกลเลยครับ ไปไกลเลย นี่ครับ ความใสของน้ำนะครับ ให้ดูความใสของน้ำครับ ใสมากครับ ความลึกก็ไม่ลึกครับ อยู่ที่ขาน้องได้ครับ มาเที่ยวชมกันได้นะครับ อยู่สัตหีบครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งโน้นอีกนะฮะ อันนี้เป็นจุดที่เขาปูเสื่อปูสาดนั่งเล่นพักผ่อนกันนะครับ ถือว่าเงียบดีครับ คนก็ไม่ค่อยเยอะครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3 โมงครับ ชายหาดตรงนี้นะครับ ทอดยาวไปเลยครับ นู่นครับ สุดเลยครับ สามารถเดินเที่ยวชมได้หมดเลยครับ ตรงนู้นเลยครับ ดูน้องๆครับ ลงไปลึกแค่ไหนน้ำก็ไม่ลึกครับ เพราะว่าพื้นดินมันเสมอกันไปไกลเลยครับ ตอนน้ำแห้งเนี่ยเราจะเห็นเลยครับ ช่วงน้ำลงนะครับ ตอนนี้น้ำมันขึ้น ตรงนู้นครับเกาะไก่เตี้ยนะครับ ตอนมันลงก็เดินไปถึงเกาะได้เลยครับ แต่ตอนนี้น้ำมันขึ้นเนาะมันก็จะเยอะนิดนึง ดูความใสของน้ำนะครับใสมากครับ เห็นน้องเลย <laughs> ใสครับใส เอ้สวัสดีค่ะ น้ำใสมากเลยครับ น้องก็สนุกสนานกันไปครับ นี่ครับ มีเรือให้บริการนะครับ ตรงนี้ถือว่าน้ำใสมากเลยครับ ครับตรงจุดนี้จะมีรถมารับบริการนะครับนั่งไปชมผาวชิราลงกรณ์ครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับ คนละ20 บาทครับ เดี๋ยวเราไปชมผากันนะครับ ครับรถได้ออกเดินทางแล้วนะครับ เป็นรถรางนะครับ พาชมจุดธรรมชาติจุดต่างๆนะครับค่าบริการแค่คนละ20 บาทครับ นู่นนะครับมองเห็น เป็นเกาะไก่เตี้ยนะครับตรงนู้น ครับก็จะพาไปตรงจุดนู้นนะครับผาวชิราลงกรณ์นะครับตรงจุดนู้นครับ20 บาทถึงนู่นเลยครับไปกลับด้วย อันนี้ทหารใหม่ฝึกอยู่นะครับ อ้าว นี่ครับ เข้ามาถึงจุดผาวชิราลงกรณ์แล้วนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งทะเลนะครับ สวยเลย ด้านนี้จะเป็นวิวด้านเขานะครับด้านนี้ ด้านในนี้ก็จะมีรีสอร์ทให้พักนะครับด้านในนี้ ตรงนี้เป็นจุดของรีสอร์ทนะครับ มีรีสอร์ทด้านในสุด ดูครับน้ำใสมากเลยครับตรงจุดนี้
น้ำใสอีกแล้วเหรอเค
โอ้น้ำใสมากเลยครับ ตรงนี้เป็นจุดรีสอร์ทนะครับสามารถมาจองพักผ่อนได้นะครับ ตรงนู้นเป็นจุดหาดเตยงามนะครับตรงที่เรานั่งรถรางมา ในสุดนี้จะเป็นรีสอร์ทนะครับ นี่นะครับจุดรีสอร์ทบ้านพัก อยู่ติดริมหาดเลยครับ ตรงนี้ อันนี้คือบ้านพักนะครับ เท่าที่เห็นตรงนี้มีอยู่3หลัง นะครับ อยู่ติดริมทะเลนะครับ นี่ครับ ชื่อรีสอร์ทนะครับ มารีนรีสอร์ทครับ สวยครับสวย มาเที่ยวกันได้นะครับ นี่นะครับ มารีนรีสอร์ทหาดเตยงามครับ มาพักผ่อนได้นะครับ อันนี้ศาลา ที่นั่งชม ทะเลครับ สวยครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นจุดขึ้นไป ดูวิวนะครับ โอ้ย วิวสวยมากครับ ข้างบนนี้ โอ้ วิวสวยจริงๆครับ ดูความใสของน้ำทะเลนะครับ ใสสุดยอดเลยครับ สวยครับ สวยมาก ใครไม่มีเวลาเที่ยวก็ดูช่องเราได้นะครับ เหมือนได้ไปเที่ยวกับเราครับ ติดตามช่องเราไว้นะครับ จะพาเที่ยวจังหวัดไหนครับ ก็ มาไปด้วยกันครับ อันนี้บรรยากาศที่ถ่ายจากห้องพักนะครับ ห้องพักจะอยู่ข้างบน นี่ครับ ทางเดินลงมา นี่ครับ รถรางคันนี้นะครับ ที่พาเรามา แล้วก็จะพาเรากลับ ตอนนี้นะครับ รถรางก็จะพาเราเดินทางกลับนะครับ ตอนนี้รถก็เดินทางมาถึงจุดที่ เริ่มต้นแล้วนะครับ